ยังอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าค่ะโอเค
อ่าสัญญาณคุณไม่ค่อยดีนะโทรจากสมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
คุณจะซื้อจะขายที่ดินกับใครครับคุณจะซื้อหรือคุณจะขาย
ค่ะ เป็นเป็นผู้ซื้อค่ะ ตอนเนี้ย
ผู้ซื้อทำสัญญาจะซื้อจะขายกันแล้ว
ก็ ค่ะ
และมีปัญหาอย่างไรครับ
อยากทราบ คือเขาก็ยังไม่ได้โอนที่ให้ เพราะเราหยุดมันเป็นเงินทั้งหมดน่ะร้อยห้าสิบตารางวาเนี่ย ที่ตกลงในสัญญาไว้เนี่ยมันสองแสนสองหมื่นห้าพันแต่เราส่งไปแค่สองแสนสี่พันแล้วมันมีปัญหากันก็หยุดส่งไปแล้วตั้งแต่ปีสองห้า
หืม
สี่ห้าค่ะสองห้าสี่สี่อะค่ะ
อืม มีปัญหาตั้งแต่ปี
แล้วตอน
โอ
สองห้าสี่
จ้ะ
้
สี่แล้วก็เราหยุดส่งมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เหลืออีกสี่เหลืออีกพันเดียวทำไมคุณไม่ส่งให้ครบ
สองสองสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันค่ะเหลืออีกสองหมื่นหนึ่งพันเพราะเราส่งไปสองแสนสี่พัน
อ่าเดี๋ยวผมถามนะตอนนี้ตั้งแต่ปีสี่ห้าหนูนะมันยาวนานมากที่มาถามตอนนี้เดี๋ยวนะ
ค่ะ สี่ สี่สี่ค่ะ
เออทีนี้คุณจะถาม
เพราะเรารอให้รอให้เขาโอนเขาไม่โอนแล้วมันเป็นพี่น้องกันนะคะ
อืมพี่น้องกัน
อืม
พี่น้องกันแท้ๆเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
เออเขาคุยกันเองอ่ะถนอมไม่ควรจะไปยุ่งกับเรื่องนี้นะกฎหมายไม่ควรเข้าไปยุ่งด้วยกันพี่น้องควรคุยกันได้อ่ะอืม
รอให้เขาโอนแล้ว อันเนี้ยแล้วเนี่ย เมื่อ เมื่อสองสามวันเนี่ยเขาโทรมาเพราะเราไปปลูกบ้านอยู่แล้วเขาบอกว่าให้ไปรื้อเขาจะขายแล้วเขา เขาจะคืนเงินให้สองแสน เท่าที่เราส่งไปแต่เขาจะไม่โอนที่ให้อย่างนี้อยากทราบว่าสัญญาตัวเนี้ยจะมีผลใช้บังคับทางกฎหมายกับเขาได้ไหม
คุณคุณครอบครองที่อยู่ทั้งร้อยห้าสิบตารางวานี้แล้วใช่ไหม
มันไปปลูกบ้านอยู่หนึ่งหลังแล้วค่ะแต่ก็ไม่ได้อยู่เพราะ
เอาเอา เออไม่ได้อยู่ ปลูกบ้านแต่ไม่ได้อยู่นี่นี่เป็นเป็นปัญหาเลยนะของคุณนะ
เขาตอนแรกก็ไปอยู่แต่เขาเกเรเกตุง มีปัญหาก็เลยต้องออกมาค่ะ
อืม คุณนภาบ้านอยู่สมุทรปราการผมว่าคุณไปติดต่อทางอัยการคุ้มครองสิทธินะเอาสัญญาจะซื้อจะขายเนี้ยไปให้อัยการดูแล้วก็เชิญคู่กรณีมาเจรจากันก่อนพี่น้องกันนะให้เข้ามาเจรจากันก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ คืออยากอยากเรียน
ถ้าไม่ได้ก็ต้องฟ้องบังคับ
แล้วสัญญานี้ยังใช้ได้ตามกฎหมายไหมคะมันมีหมดอายุโมฆะอะไรไหมคะ
สัญญาจะซื้อจะขาย
เขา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  หาเขาขู่เรามาว่าสัญญาเนี่ยมันมันหมดอายุแล้วนะ
ผมเข้าใจว่ามันเกินสิบปีนะใช่ใช่เกินสิบปีแล้วอืม
หามัน มันสิบสองปีอะค่ะ
ใช่มันจะเกิน
ตั้งแต่ปีสองห้า
มันเกินสิบปีแล้วอ่ะเนี่ยเข้าข่ายเรื่องอายุความแล้วใช่ครับคุณไปไปพบอัยการก่อนนะครับให้เขาเชิญมาเจรจากันก่อน
สัญญา แล้วแล้วจะทำยังไงดีคะเขา จะทำยังไงคะเขาเขาจะชดใช้เป็นเงินแต่เขาจะให้แค่สองแสน
คุณนภา คุณคุณนภาคุณนภาครับอ่า
ค่ะ
เราไม่สามารถจะรู้ผลล่วงหน้าได้ว่าจะได้หรือได้หรือไม่ได้สิ่งแรกที่คุณควรทำคุณโทรไปนี้ก่อนครับโทรไปหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหาเบอร์ของอัยการก่อนก็ได้ครับ
ค่ะหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
อ่า ใช่เพราะว่าอายุความสิบปีเนี่ยถ้าเอาอายุความมาขึ้นมาเป็นประเด็นข้อต่อสู้เนี่ยมันอาจจะฟ้องบังคับไม่ได้ทีนี้คำถามก็คือว่าคุณไปสร้างบ้านครอบครองอยู่คุณไปสร้างแค่บ้านแต่คุณไม่อยู่นี่มีปัญหาเรื่องการ
ยะ ไม่ได้แล้ว
การครอบครองที่มันไม่สมบูรณ์หรือเปล่าใช่มันเป็นปัญหา
มันมีปัญหา เข้าออก
ของคุณเนี่ยมัน ของคุณถ้าสมมุติว่าคุณไปสร้างบ้านแล้วอยู่นะถือว่าครอบครองสมบูรณ์แบบ
ตอนแรกเราอยู่
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเวลาฟ้องกันนะแต่ตอนนี้มันอยู่ไม่ต่อเนื่องไงครับมันความไม่ต่อเนื่องไม่
ค่ะมันไม่ต่อมันอยู่ไม่ต่อเนื่องตอนแรกก็ไปอยู่ตอนเนี้ยเขาก็เกเรเกตุงทางเข้าออกก็ไม่ให้เราออก
อืม อืมพี่น้องกันแท้ๆอืม
น้ำท่าก็ไม่มีจะใช้ พี่เคยก็เลยต้องออกมาค่ะ
เออ อ่าโอเคผมสรุปจบนะคุณนภานะคุณโทรไปหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดก่อนนะครับแล้วถามประเด็นเนี้ยที่ผมถามเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วไปพบอัยการให้เขาเรียกมาเจรจากันก่อนดีที่สุดถ้าเขาไม่มาถ้ายังถ้าเขาถ้ายังฟ้องได้ก็ฟ้อง
ค่ะ
โอเคไหม
สัญญานี้มันไม่
มีทางเดียวแหละต้องฟ้อง
ค่ะมันไม่เป็นโมฆะใช่ไหมคะสามารถไปฟ้องร้องได้นะ
ยังตอบไม่ได้ครับยังตอบไม่ได้ครับคุณอย่ามาสรุปเอาตรงนี้ครับแต่
ต้องปรึกษาท่านอัยการดูก่อน
ค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าทุกทุกเรื่องมันต้องมีอายุความครับ
อืม
ทางแพ่งนี่อายุความสิบปีเนี่ยถ้าจบแล้วล่ะครับอายุความอ่ะทีนี้พออายุความจบแล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะบังคับได้ขอให้อัยการเขาช่วยเรียกมาเจรจาก่อนเพราะอย่างน้อยก็เป็นพี่เป็นน้องกันน่ะ
เหรอคะ ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
เออเอาตรงนี้ก่อนนะสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ